ฮานอยพิเศษ7กับ4นะคะรูดสายวิ่งสายรูด7กับ4นอยปกติ5กับ7นอย VIP 6กับ0นะคะ ติดเบิ้ลไว้ด้วย5 5 ฮานอย วันนี้ อาจจะเบิ้ลนะ ไต้หวัน ละนอยสตาร์นี่มา5หมดเลย ตั้งแต่นี้เคเช้า นี่เคบ่าย5หุ้นไหล5นะคะ